มาทำขนมวันฮาโลวีนกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ นำแป้งข้าวเหนียว สาม ช้อนโต๊ะมาผสมน้ำเล็กน้อยค่ะ แล้วก็คนคนคนปั้นปั้นปั้นให้น้ำกับแป้งเข้ากันดีแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็นำเอาแป้งที่เราได้ปั้นมาแล้วนะคะ มาขึ้นรูปให้เป็นรูปนิ้ว ปั้นให้เป็นรูปยาวๆ แล้วก็กดตรงกลางลงไปสักประมาณ สอง ตำแหน่งนะคะ นำมีดมากรีดลงไป แล้วก็ใส่ถั่วลิสงลงไปนะคะ ทำให้เหมือนกับเป็นเล็บของแม่มดด้านบน ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ กรีดลงไปค่ะ แล้วก็ใส่ถั่วลิสงลงไป ถ้าเกิดจะปั้นนิ้วโป้งก็ปั้นให้สั้นลงสักนิดนึงก็ได้นะคะ แล้วก็ทำให้เป็นรอยนิ้วแบบเดิมเลยค่ะ แล้วก็ใส่เล็บลงไป ปั้นให้ครบทั้ง ห้า นิ้วเลยนะคะ นำน้ำหวานสีแดงนะคะ ผสมกับน้ำเล็กน้อย แล้วก็นำเอาไปตั้งไฟค่ะ พอน้ำเดือดแล้วก็ใส่นิ้วลงไปได้เลย รอสักครู่นะคะ พอสุกแล้วให้กลับด้านนะคะ นิ้วของเราจะได้สุกทั่วกันดีทั้งนิ้วเลยค่ะ รอสักครู่ค่ะ อ่า ตอนนี้สุกดีแล้วค่ะ นำเอามาจัดจานกันได้เลย ใส่นิ้วให้ครบทุกนิ้วนะคะ พอใส่นิ้วเรียบร้อยแล้วก็ใส่น้ำที่เหลือลงไปได้เลยค่ะ จะได้เป็นเหมือนเลือดเนาะ เรียบร้อยแล้วนะคะ สุขสันต์วันฮาโลวีนค่ะ